ดีครับผมสวัสดีครับนี่น้องเศร้าน้องดินดาทองเพชรวันนี้ครับผมผมไปซื้อผลไม้ไทยมานะครับผมมังคุดกับลูกเงาะ มังคุดทั้งหมดมีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดลูกมังคุดมีแปดลูกนะครับผมเป็นเงินสวีเดนหนึ่งร้อยสิบคนอ่ะรองคูณสี่ครับเอาหนึ่งร้อยสิบคนมาคูณสี่ก็ตกเป็นประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อยต่อเป็ดรู้นะครับผมแพงมากครับแพงยังไงเราก็ต้องกินเรายืมมังเงาะนะครับผมคือ นะครับผมลูกเงาะนะลูกเงาะนี่ผมมาให้ทุกคนเลยลูกเงาะก็มีหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็ค สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ เงาะมีสิบสี่ลูกหนึ่งร้อยสิบคน ก็ลองเอาหนึ่งร้อยสิบมาคูณสี่ประมาณสี่บาทนะ ก็เป็นประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเป็นเงินไทยสิบสี่ลูกพี่น้องนะ ก็ เราต้องกินห้อมก่อนต้องกินพี่น้อง ห้อมก่อนนะกินให้คุ้มพี่น้องของแพงครับพี่น้องเออเราต้องกินกินเปลือกเดี๋ยวเอาเปลือกไปต้มกันนะ อยู่เมืองนอกเราก็ต้องจำเป็นกินคือ เราไม่ได้กลับเมืองไทยเราก็เข้าใจขาจะจ่ายหรือว่าขาคนท่องมันแพงนะแต่ว่ามัน ผมเป็นคนชาวสวนเป็นลูกชาวสวน เขบ้านผมมีเยอะเงาะ คือขวางอะกับผมเขบ้านโลสิบบาท ได้ตั้ง เยอะไอ้นี่ สิบสี่ลูกโลสี่ร้อยกว่าบาทเป็นเงินไทยอืมอืม อืมฮืดก่อนไปกินอืม อืม ฮืดก่อนให้กุม เดี๋ยวก่อน อืม ฮืดก่อน เดี๋ยวเอาเปลือกเอาต้มเอาต้มอัน กินให้คุ้มพี่น้องเออ มังคุด เป็ดรู้ สี่โลกว่าบาทอ่ะมังคุดเป็ดรู้เล่เป็นย่างไหมถ้ามันย่างไปฝัดหน้าเจ้าของเลย <laughs> อ่าโอเคครับผม ซื้อก่อน อืม ซื้อกินเข้าไปก่อนเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเรากินไปเนี่ยมันมัดเราเราซื้อก่อนกินให้คุ้มพี่น้องพี่น้องนานๆกินที่
Pappa.
อืม
Inte går det.
อืม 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 เปลือกเอากินกันเอาเปลือกต้มเด้ออืม เลี่ยลุยเลี่ยก่อน นอนเลย
Mm.
อืมบอกกัน
Mm, mm, mm.
อืม อืม
Jag älskar inte sånt.
อ่ะโซ่
Bara sånt.
เป็นก็ต้องกินพี่น้องเลย อืม กินผลไม้เมืองนอกครับที่มาจากไทยกินยังไงให้คุ้มซื้อกันไปก่อนอืม อืม
Pappa, dela.
อืม
ทีละแต่เดี๋ยวค่ะ
เรียกกินไหมเนี่ยกินกินเนี่ยกินให้คุ้ม เงาะแหม่มเงาะก็สิบสี่ลูสี่โลบาท อืมเนาะ ลูกเศร้าก็ชอบลูกเศร้าชอบกินเงาะพี่น้องเอออืม ห้องไปบ้านเมื่อปีเดียว บังคุด โทรให้เพื่อนมาเอาแจ๊ะกับผม ฝังไม่เคยกิน มานี่แมวเจ้ากาทีดา อืมหืม อืม แม่เจ้ากาเออกินให้กลมกินให้กลมอย่าเป็นย่างนะมันย่างคุยเลยแหละแหม <laughs> ซึ่งสี่โลบาท อืม นี่ก็คือผลไม้ไทยนะครับผมที่มาจาก
ไปยมจะคุยก่อน
มามาจากไทยนะที่มาขายในสวีเดน มาขายตามรถร้านไทยมาขายตามรถบัสเป็นรถรถรถบัสที่ขายอาหารไทยครับอืมเราเข้าใจการขนส่งการเอ่อ มามันมีค่าใช้จ่ายมีค่าอะไรต่ออะไรมันหลายอย่างมันต้องคิดค่าเพลงซึ่งทีนี้เงินมันก็สูงก็ตาม ตาม ตามของมันกับผมคือเราก็ทำงานเราได้เงินดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนยุคเมืองโน เอออย่างต่างกับผมคือว่าทำงานในหมาแต่ว่าหมาจริงนี่แหละแต่ว่าใครใจสูงกับผมของทุกอย่างคือถ้าเรามาปิ๊บเป็นเงินไทยนะเพลงหมาอ่าสิดูช่องย่างนี่คิดช่องย่างอ่ะเกือบพันอ่ะไม่ถึงโลเกือบพันถ้าเราอยู่ไทยเราเกือบพันเราซื้ออะไรได้หลายอย่างเราซื้อได้หมาเราซื้อข้าวต้านเราซื้อมือมาเปรียบเทียบอะไรคือว่า ได้เงินดีจริงแต่ว่าเอ่อค่าใช้จ่ายมันสูงขาข้องขาข้องขาของชีพมันมันมันสูงกับพี่น้องนะวันนี้ไม่มีอะไรมาครับพี่น้องมารีวิวเนี่ยเพื่อนไม้ไทยนะเป็นเพื่อนไม้ที่ผมเป็นลูกชาวร่วนซึ่งผมมาได้กิน ราคาขนาดนี้ผมก็ต้องตกใจนิดนึงแต่ว่ามันก็ยากกินยากกินก็ต้องต้องซื้อกินนะพี่น้องนะเออยากกินก็ต้องซื้อกินแต่เพื่อเราไม่ได้กลับไทยนะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมรีวิวเพื่อนไม้ไทยเพลงอย่างไรพี่น้องเออใช่ไหมสวัสดีค่ะ ใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมเดี๋ยวเอาเอาเปลือกไปต้มเอาเปลือกไปต้มแล้วก็เลีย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 เปลือกให้คูมแล้วก็ซื้อซื้อเอาไปให้คูมพี่น้องเออโอเคสวัสดีครับผม